ฉันเกลียดไอ้ด่าง หมาจรจัดหน้าเดิมที่แอบเดินตามฉันกลับบ้านทุกคืนหลังเลิกงานกะดึก ผ่านซอยเปลี่ยวที่ไร้ผู้คน ทุกครั้งที่ฉันหันไปมอง มันจะหยุดเดินแล้วจ้องเขม็งมาที่ฉันด้วยท่าทางดุร้าย จนฉันหวาดระแวงว่าสักวันมันจะเข้ามากัด คืนนั้นฝนตกกระหน่ำ ความอดทนของฉันสิ้นสุดลง ฉันหันกลับไปตะโกนไล่มันเสียงดังลั่น พร้อมกดเปิดแฟลชมือถือส่องไปที่หน้ามัน หวังจะให้มันตกใจหนีไป แต่ภาพที่ปรากฏใต้แสงแฟลชกลับทำให้ฉันเย็นวูบไปถึงกระดูกสันหลัง เพราะดวงตาที่วาวโรจน์ของเจ้าด่างไม่ได้จ้องมาที่ฉัน แต่มันกำลังแยกเขี้ยวคำรามใส่เงาดำทะมึนที่เกาะอยู่บนบ่าของฉันมาตลอดทาง มันคือก้อนพลังงานมืดที่มีนิ้วยาวซีดขาวโอบรอบคอฉันไว้ ราวกับรอจังหวะปลิดชีพ ทันทีที่เจ้าด่างพุ่งเข้าใส่ด้วยเสียงเห่ากึกก้อง เงาดำนั้นก็จางหายไปในเงามืด เมื่อฉันวิ่งหนีกลับถึงบ้านแล้ว ขอดูกล้องวงจรปิดจากป้อมยาม ภาพที่เห็นทำให้ฉันถึงกับทรุดลงกับพื้น เพราะในกล้องเห็นเพียงฉันที่เดินอยู่คนเดียว พร้อมกับเงาดำขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือหัวตลอดเวลา โดยมีเจ้าด่างคอยวิ่งกั้นระหว่างฉันกับเงานั้น เพื่อไม่ให้มันเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ ความจริงที่น่าขนลุกคือ ในขณะที่ฉันจงเกลียดจงชังมัน เจ้าด่างกลับยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องฉันจากสิ่งที่มองไม่เห็น และถ้าคืนนั้น